ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องกลัฟด้วย
โอ้โห
ทั้งคน
ครับ
หล่อมากเลยลูก
ขอจับหน่อยได้เปล่า ขอจับหน่อยได้เปล่า
เธอ
กัฟตัวหอมมากกัฟตัวหอมมาก
ใช่ เออ อ่ะ ก็ แหมกรี๊ดจนเราตื่นเต้นเลยนะฮะ
เป็นเรื่องเป็นราวนี่ชื่อคอนเสิร์ตเขายาวมากเลยนะฟังคุณแม่กี้นะ
ใช่นะฮะดิฉันท่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่งานนะครับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของกลัฟนะครับกับงานที่มีชื่อว่า Higher Present the First Fan Concert A Thousand Story of Gulf Happiness Be My Wonderful Emotion
เพื่อ เป็นการ test ว่าแฟนๆเนี่ยเหนียวแน่นแล้วก็รักน้องกลัฟจริงๆให้พูดชื่อคอนเสิร์ตพร้อมกันกับกลัฟนะคะ
ให้พูดพร้อมกันสัก7 รอบ
เริ่มจาก Higher ตรงนี้เลย
ไม่ต้องอ่ะ
กลัฟ
อะไร
ดีใจไหมอะที่เจอพี่สองคน
ดีใจครับ อย่างพี่เอกกี้นี่ผมก็เคยมีโอกาสได้ร่วมงานด้วยแล้ว
แล้วพี่ล่ะ
แต่อย่างพี่อ้นนี่ก็เป็นครั้งแรกครับ แล้วก็หวังว่าจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ
นี่
ก็เหมือนที่พี่ร้องในเพลงแฟนนะครับ จะอยู่กันเป็นคู่เหมือนลิปตา
ไม่อยากจะบอกว่า ถ้ามายืนตรงนี้น่ารักมากนะจริงๆ เป็นคน energy ดีมากเลยอ่ะ มีหน้าคนถึงรักคุณเยอะขนาดนี้คุณรู้ไหม แล้วขอโทษนะฮะ วันนี้เนี่ย ไปเล่นคอนเสิร์ตไหนก็ตามนะฮะ ฟ้องนิดนึงนะฮะ ไม่เคยได้รับอาหารเยอะขนาดนี้มาก่อน เรียกว่าฝ่าย food support นะครับ อร่อยมากขอบคุณมากๆครับ ที่ผมจะบอกว่าคุณน่ารักนะแฟนคลับคุณน่ารักไม่แพ้คุณนะผมบอกไว้ก่อน
เราอยู่ด้านข้างเวทีก่อนจ้ะ
อุ๊ยผลจากการยืดขาหนีบเมื่อกี้ ยึดถึงหลังล่างเลย
เธอ
ไม่ได้เลยตรุ
ให้กัฟถ่ายภาพก่อน
ลูกถ่ายภาพค่ะช่างภาพอยู่ไหนคะ
ใช่
ลูกถ่ายภาพกับ
นะ เราไปอยู่ข้างเวทีนะฮะเดี๋ยวติดเดี๋ยวภาพติด
เดี๋ยวภาพติดแล้วก็ต้องผ่านลบกันอีกจ้ะ น้องยิ้มเลยเอาฟันออกมาอีกช่างภาพที ยิ้มเห็นฟันสิลูกครับโอ้โอ้ช่างภาพโอ้น่ารักอ้าย
กราฟ T-pose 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 ค่ะ
ทีโพส
โยคะ
จากนั้นกราฟ standing โบลูก
ท่านั้นนี่ไม่ได้จริงไม่ได้จริง
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ พี่ยังไม่ได้เลยดีมากจ้ะ
โอเคเรียบร้อยนะฮะขอฉลากค่ะ
ฉลาด
ฉันก็ยังคงเรียกฉลากค่ะ
10 คนใช่ไหมครับ
คุณคะ
10 ท่านค่ะ
เดี๋ยวอะไรคะหล่อมากเนาะมันไม่ไหวแล้วใช่ปะเอาไงอะ
กราฟหล่อมาก
ไปในรถตู้ไหมหรือไง มีอะไรช่วยป่ะ Hey you are you okay กับเรามาก and then ห้องพยาบาล ทิงเจอร์ไอโอดีน บริเวณคณิต
คนแรกนะฮะ
อ้าวแขนสุดแขนเนี่ยเนาะสุดแขน
ตัวเล็กมากเธอขนาดนี้ฉันซีจะเห็นใช่ไหม B1 L5 B1 L5 มาเลยจ้ะ
มาเลยนะจ๊ะไม่เป็นภาระเนาะ
ครับ แล้ว นอกจาก พี่ๆทุกๆคนนะครับ ที่ นั่งรับชมคอนเสิร์ตอยู่ที่ Thunderdome แห่งนี้นะครับ ก็ยังมีพี่ๆที่ รับชมคอนเสิร์ตนี้ผ่านทางไลฟ์ทั่วโลกนะครับผมนะครับก็ เลยมีคำถามอยากจะถามพวกพี่ๆเขานะครับว่าที่นั่นเนี่ย ฝนตกไหมครับ ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตถ่ายรูปกับ พี่ๆทางไลฟ์หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม ว่าแต่ตากล้องอยู่ไหนครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์ด้วยนะครับผม ถึงเราจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับ แต่ใจเราใกล้กันใช่ไหม โอ้ น่ารักกันมากๆ บายครับ นี่ก็ครับ <laughs> อะไรนะครับ อ๋อ นี่ก็กราฟ อ๋อ นี่ก็กราฟครับ ครับ ก็จบไปแล้ว 2 บทเพลงนะครับ ผมนะครับก็มีอีกหนึ่งบทเพลงครับ ที่อยากจะมอบให้พี่ชายผมคนหนึ่งครับ ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมาหรือเปล่า แต่ผมอยากจะร้องเพลงนี้ให้เขาครับ
โอ้ น่ารักมากค่ะ
น่ารักมากเลยอะขนลุก
อยากให้
นาทีนี้ จะนับทุกลมหายใจ เก็บตะวันเวลา แต่ละหยดหยาดไว้ข้างใน วันนี้ คนคนนี้ จะรักเธอสุดหัวใจ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันตาย ว่ารักเธอ และจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันตาย ว่ารักเธอ
ดีใจ
มีอะไร มาตอบแทนด้วยในช่วงท้ายนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปซาบซึ้งกันทางด้านหลังเลยเราสองคนเนาะ
ครับผมนะฮะก็เดี๋ยวยกเวที ให้ทุกคนได้รับความสุขจากน้องกลัฟต่อเลยนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ผมก็ รักทุกคนเหมือนกันนะครับ แล้ว ผมก็มีหนึ่งบทเพลง ที่อยากจะร้องให้พี่ๆแฟนคลับเหมือนกันครับ รักทุกคนเหมือนกันนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับข้างหลัง ไม่มีใช่ไหมครับ หนูมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผมอีก ครับ ก็ ไว้เจอกันนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ เต็มอิ่มไหมครับ ไหนใครเต็มอิ่มขอเสียงดังๆทีนึงได้ไหมครับผม นี่ก็ เป็นคอนเสิร์ต ครั้งแรกของผมนะครับ ที่ ผมตั้งใจ ทำให้พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนความรักที่ทุกคนมีให้ผม ก็ขอบคุณ พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่ อยู่ข้างๆกัน ยังไงก็อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นนานๆนะครับผม หวังว่า เราจะมีโอกาสได้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม